สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สวยๆอย่างหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Delphinium Black Knight นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุชจะขึ้นชื่อดอกไม้ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ คือ ดอกไม้นี้นะคะเพื่อนๆ อยู่ ตรงที่บ้านเจ้าของกุหลาบสีส้มเหมือนเดิมนะคะ พอดีนุชเห็นว่ามันสวยดี ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ มีมีตุมๆแล้วก็มีที่บานๆก็มีนะคะเพื่อนๆ มีล้มอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง ไอ้ดอก Delphinium Black Knight นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ลำต้นสูงเจริญเติบโตได้ดี ในดินที่มีการระบายน้ำดี ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ เป็นพืชที่ทนต่อแสงแดดนะคะ โดยมีเวลาออกดอกที่ต่างกันนะคะ แต่ว่า จะออกดอกสวยงามมากนะคะ ช่วงเดือน มิถุนายนถึงกรกฎาคมนะคะ ความสูงก็ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวนุชแพนให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็จะแผ่กว้าง นะคะ เวลาเวลาโตเต็มที่นะคะ จะแผ่กว้างประมาณ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ปลูกในดินที่ระบายน้ำดีและก็อุดมสมบูรณ์นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน กับดอกไม้สวยๆ คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เฮโด